น้องกับหนูกินได้พร้อมกันเลย
<laughs>
หนูปาก
ป๊าป๊าชิ้นเนี่ย ตาเจ้ตาเจ้ตาเจ้เดี๋ยวตาหนูอยู่นี่
ไม่เป็นไร อ่ะ
อ่ะแบ่งคนละครึ่ง
เดี๋ยวก่อนน้องกิน กิน
<laughs> มันใครทิ้งอ่ะ
ไปกินปลาด้วยดิอ้าว กินเงาะ กินเข้าไป เก่งครับเก่งดีมากทำได้ถูกต้องแล้ว เธอแบ่งกันนะเธอสองพี่น้องอ่ะ
อืม
น้องเป็นหนูเพราะว่าหนูจะ
โอเค
ไม่ต้องรอใช่ไหมจะได้กินพร้อมกันเลยแบ่งคนละครึ่งใช่ไหม
ก็ อามเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวแสบเดี๋ยว
ได้กินของกินแล้ว กิน เงาะ
ทำอย่างนี้แหละเป็นเจเจที่น่ารักที่สุดแล้ว
เจ๊น่ารักมากเลยอ่ะไม่ต้องรอใช่ไหมคะกินพร้อมกันเลย
ใช่ไหมป๊าป๊าบอกแล้วรักกันมากๆป๊าป๊าก็จะดีใจมากเลย เดี๋ยว กินก็กินปลาก่อน เอาปลาเข้าปาก นั่นแหละเอาปลาเข้าปากก่อน มามามก่อนมามามก่อนมามามก่อนเอาเข้าปากก่อน เอาเข้าปากครับโอ้โหขึ้นบอย เจเจให้แล้วเห็นยัง เนี่ย เด็กดี ต้องแล้วทำได้ดีมากเลย